โอ้เราใส่ปุ๋ยอะไรพี่เนี่ย
ก็ เนี่ยขี้ไก่อะขี้ไก่
ครับ
ลอง
โอ้มีขี้ไก่ด้วยพี่น้องเนอะสังเกตง่ายๆครับผมเห็นเลยครับขี้ไก่ครับแล้วสูตรเร่งผลเนี่ยพี่ใช้อะไรครับ
เออ ก็ ปุ๋ยเคมีธรรมดา
สูตร15หรือเปล่าพี่หรือสูตร
อ่าใช่ใช่ 15
16 แล้วพี่น้องเด้อ รวมๆแล้วประมาณกี่ต้นพี่สำหรับฝรั่งอะพี่
โอ้หลาย หลายอยู่เพราะมันไอ้ดงเก้าตรงนู้นยังมีอยู่อีกไอ้
ข้างในก็มีอีกเนาะ
อ่า
โอ้โห
อันนั้นดงเก้า
เราเอามาจากบ้านเราเลยใช่ไหมพี่
ใช่
เอามาตลาดบุรีด้วยครับพี่น้องครับ โอ
เห็นไหม้ ฝนตกเราไม่ได้ดูไหมฝนตกแรงไหมกระดาน
เกษตรอิสานชาแนลมาแล้วครับมื้อนี้พี่น้องครับพาพี่น้องมาเบิ่งสวนบักซีดาอีกคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ นี่ดกแห้งครับต้นฉบับมาจากราชบุรีโดยตรงครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่บัตรครับผม
สวัสดีครับ
คุณพี่ สมบัติเนาะ
ครับ
ครับผมพี่เป็นคนราชบุรีโดยตรงเนาะพี่เนาะ
ครับ
ในเนื้อที่เท่าไหร่ครับอยู่นี่พี่
เนื้อโอ้ไม่ได้วัดเหมือนกันเพราะเนื้อที่มันไล่เราก็เลยไม่นึกอยากปลูกแค่ไหนก็ปลูกไปเลย ปลูกไม่ได้กล้าเลย
<laughs> เดี๋ยวพี่เดิน พาเดินไปดูข้างในหน่อยครับพี่ มันดกเกินนะพี่ผมดูแล้วมันดกเกิน สวยมาก หลักๆแล้วก็เราเคยทำมาก่อนไหมพี่การเกษตรเนี่ย
ทำ
เคยทำมาอยู่เนาะ
<coughs> ทำอยู่ที่ลาดเลียละ
ครับผมทำอยู่ที่ราชบุรีอำเภออะไรพี่
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
เออ
เห็นว่าพี่จะขายที่ตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับจะกลับไปอยู่ที่โน่น
ใช่
ครับผม18ไร่ได้พี่น้องนะ
อ่าสิบ
18ไร่จะขายเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรพี่เข้าไปถ้าสมมติว่ามีผู้ใดสนใจอยากได้ที่ของพี่นะครับ
อ่า
เป็นที่สปก.เนาะพี่เนาะ
ที่สปก
โอ้พี่น้องครับ
นี่ยังไม่ได้ห่อนี่เพราะว่าเพิ่งจะกลับมา
ดก ครับครับวิธีการดูแลเราดูแลอย่างไรพี่เนี่ย
แล้วก็
ทำไมไม่มีเพียไม่มี แมลงกัดยอดใบอะไรต่างๆเลยพี่
ใส่ ใส่ปุ๋ย ใส่ยาก็ไม่ค่อยได้ฉีดเท่าไหร่หรอก
ครับโอ้มีตัวเล็กด้วยเลยพี่
นี่ นี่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  ตัวปัญหาที่ว่ามันจะไอ้แห้งกิ่งคือตัวนี้แหละนี่
อ๋อ แมงกอก
เออ
บ้านผมเรียกแมงบุรี
เออนี่เนี่ย มันชอบแห้งกิ่งเนี่ยกิ่งอ่อนๆเนี่ย
ครับครับ
เนี่ย
ครับอ๋อ
พอกิ่งอ่อนเนี่ยมันชอบแห้ง
อันนี้เราปลูกได้จักเดือนจักปีละพี่เนี่ยครับ
อันนี้2 ปี
2 ปีเนาะพี่เนาะ
2 ปี
ผลผลิตเราได้ขาย ไหมพี่ก่อนหน้านี้
ขายตัดทุกอาทิตย์
ครับพี่น้องครับโอ้ยดอกแห้งนะครับเด้อ
อืมถ้า ไม่ตัดมันก็จะเห็นลูกใหญ่
ครับหลักๆแล้วฝรั่งกิมจูนี่เรามาจากราชบุรีเลยตรงเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
ต้นกำเนิดเขาอยู่ที่นู่นเนาะพี่เนาะ
ใช่
แล้วพี่เองก็เป็นคนราชบุรี
ใช่
เพิ่นมาใหญ่มาอยู่อำเภอบุญทลิกเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่
โอ้หน่วยนี่แหม
อืม
โอ้คืองามแต่พี่
เออนั่น
ปาดนะ
เออ
โอ้ขาวจั๊วะเลย
เออ เพราะ
เขาท่าเขาท่า
อันนี้เพราะเราไม่ได้อยู่
ตัวเล็ก
ดูแล
<laughs>
อยู่ช่วงหนึ่งนะฝนมันตกแม้กระดาษมันเปื่อย
ครับ
ฝนมันตกแรงกระดาษเปื่อยเลยไม่ได้มาห่อซ้ำ
ครับเดี๋ยวผมสิบอกพิกัดเด้อพี่เด้อพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิบอกพิกัดอยู่นี่คือ
พอไป
บ้านโนนหง แล้วก็ ตำบลโพนงามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี ปกติแล้ว
เออ
พี่ เป็นคนราชบุรี
ถ้าใครสนใจก็ มา เออ ซื้อยกส่วนไปเลย
อ๋อ
อืม
อู้งามแห้งเลยพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นกิมจูธรรมดาหรือไงพี่
เออ อ่า กิมจูไร้เม็ดนี่แหละ
กิมจูไรเม็ด
อ่า
บ้าเขาทาแห้ง สุดยอดแห้งพี่น้องครับ
นี่ เพราะ
คือผลไม้รากไม้นี่เราปลูกไว้ในสวนเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่
เราจะขายที่18ไร่ตรงนี้ด้วย
ทั้งหมดเลย
โอ้เป็นตาเสียดายแห้งพี่น้องแห้งครับ
เออ
เฮ็ดได้ดีแห้งนะครับพี่น้องก็สิวาสันนะครับ
เนี่ย เออไอ้ตรงนู้นมะพร้าวน้ำหอมก็ปลูกเอาไว้แล้ว
นั่นเป็นลูกแล้วลูกมันเป็นลูกแล้วนะต้นเล็กๆเองอ่ะ
อืม เออ นี่ห่อได้แล้วนี่
ห่อได้แล้วอ่ะ
ห่อได้แล้วนี่ นี่แหละ
เอ้าผมถามเนี่ยพี่บ้านนี้ลักๆเลยเป็นยังพี่คือสีเศร้าเฮ็ดสวนอยู่นี่
อ๋อก็กลับไปอยู่บ้านเจ้าของ
ไปอยู่พุ่นเฮามีบ้านอยู่พุ่นมีสวนอยู่พุ่นคือกัน
แม่นแม่นแม่น
ลักๆเลยสวนอยู่นี่เป็นดินของที่พ่อตา
ที่พ่อตา
อ๋อ
นี่ถ้าใครมาเซ้งก็ห่อได้เลยนี่
ครับ โอ้ยพี่น้องสนใจครับ
ห่อได้เลยขายได้เลยนี่
สามารถทักเข้าหาพี่เพิ่นได้เด้อครับเด้อ
เออ เออ นี่
อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูไร้เม็ดเนาะพี่เนาะ
ฝรั่งกิมจูไร้เม็ด
อ๋อไร้เม็ด ผมอยากจะรู้ว่ามันไร้เม็ดจริงๆไหมพี่ คือทำไมลูกมันกลมๆอ่ะพี่
มี มีมีดไหมฮะ
ปกติแล้วไร้เม็ดมันจะลูกยาวไม่ใช่เหรอพี่
ถ้าลูกยาวมันเป็นไอ้นี่ไอ้ มันเป็นฝรั่ง
หน่วยงามนะพี่น้องนะ
ไอ้นี่ มันคนละพันธุ์
คนละพันเนาะพี่เนาะ
เออมันคนละพันธุ์
แต่ตัวนี้
ไอ้นี่เป็น
เราการันตีลูกแบบไร้เม็ดเลยเนาะพี่เนาะ
อ่า แต่ว่า
เป็นอีกแปลกๆครับพี่น้องครับ
บางลูกมันก็มีเม็ดแต่ว่าเม็ดมันจะไม่หลาย
โอ้ย โอ้เราใส่ปุ๋ยอะไรพี่เนี่ย
ก็เอ เนี่ยขี้ไก่นะขี้ไก่
ครับ
ลอง
โอ้มีขี้ไก่ด้วยพี่น้องเด้อสังเกตยังไงครับผมเห็นเลยครับขี้ไก่ครับแล้วสูตรเร่งผลเนี่ยพี่ใช้อะไรครับ
เออ ก็ไอ ปุ๋ยเคมีธรรมดา
สูตร15หรือเปล่าพี่หรือสูตร
อ่าใช่ใช่15
16แล้วพี่น้องเด้อ รวมๆแล้วประมาณกี่ต้นพี่สำหรับฝรั่งอะพี่
โอ้หลาย หลายอยู่เพราะมันไอ้ ดงเก้าตรงนู้นยังมีอยู่อีกไอ้
ข้างในก็มีอีกเนาะ
อ่า
โอ้โห
อันนั้นดงเก้า
เราเอามาจากบ้านเราเลยใช่ไหมพี่
ใช่
เอามาตลาดบุรีด้วยครับพี่น้องครับ โอ
เห็นไหม้ ฝนตกเราไม่ได้ดูไหมฝนตกแรงไหมกระดานเปื่อย
ครับ
พอกลับเข้ามาห่อจะต้องมาห่อซ้ำใหม่
เมื่อก่อนแม่ยายเรายังไม่เสีย
ใช่
เราก็ไม่ได้กลับ
ไม่ได้กลับแล้ว
ไม่จำเป็นต้องกลับ
เออเราก็ดูแลของเราอยู่ในส่วนนี้
ทีนี้เราจะกลับไปอยู่เป็นเพื่อนพ่อตา
ใช่
ที่โน่น เพราะว่าพ่อตาย้ายไปอยู่ราชบุรีหมดแล้ว
ใช่
โอ้เป็นจังสีนะครับพี่น้องครับ
อืมอันนี้
ครับ
ลาย มดมดมดมันกิน
ครับเรื่องราคาเดี๋ยวจังมาคุยกันนะพี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้เขาโทรหา สำหรับผู้ใดสนใจนะครับพี่น้องครับ ที่ไปอยู่บ้าน โนนหงนะครับเด้อ ที่นี่เป็นที่อยู่บ้านโนนหงครับพี่น้องครับ ต่อจากบ้านนาโดมป้าดตัวนี้แม่พี่น้องครับปุ้ยคือโดกแข้ง
ถ้าไป
โดกคักโดกแน่เนาะพี่เนาะ
ถ้าไปต้นเก่านั้นจะดกกว่า
ต้นเก่าตรงไหนพี่
นู่น
นู่นอีกเหรอ
เออ
ข้างในนู่น
เออ
โอ้มองไปเห็นเลยพี่ แต่ถ้าถ่ายอย่างเงี้ยมันจะไม่เห็นนะพี่
มองไม่เห็นหรอก เพราะมันต้องเดินข้ามนี้ไป
ครับ ประมาณกี่ต้นพี่ตรงนั้น
ตรงนั้นเหลืออยู่ไม่กี่ต้นหรอกเพราะต้นไหนไอ้ต้นมันตายก็ปล่อยมันตายไป
อืมครับครับ
เพราะเราจะไอ้เปลี่ยนที่มาปลูกตรงนี้ใหม่ไง
อืมครับผมขี่รถผ่านหลายเทื่อแล้วครับพี่น้องครับผมว่าจะเข้ามาแต่ว่า บังเอิญว่ามันบ่ค่อย สะดวกครับก่อนหน้านี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนั้นบ่ทันติดผลผลิตหลายปานนี้นะครับ
อ่าใส่รองเท้าใช้เท้าอืม อืมใช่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 
บาดนี้มามื้อนี้เนี่ยมาข้างทางนี่โอ้เป็นขาวๆเลยครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว
โอ้หน่วยนี่แม่
นี่ไอ้กระดาษเปิดใช่ไหมเพราะกระดาษเปิดมันโดนแดดนี่
ครับผมชิมได้ไหมพี่เนี่ย
เนี่ย ได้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 เด็ดเลยเด็ดเลย
โอ้ยขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากผมจะได้รู้ว่ามันไร้เม็ดจริงๆหรือเปล่า
เด็ดเลยเออ เด็ดเลย
เราขายนี่เราขายยกแปลงเลยใช่ไหม
เออขายยกแปลงเลย
ครับโอ้บักส้มโอ
คนมาซื้อก็เออส้มโอก็มีนี่
ส้มโอพันธุ์ยังพี่นี่ท่องดีบ่ครับ
ทองดี
ปาดพี่น้องครับ ซื้อที่ได้
นี่มะพร้าวน้ำหอมก็มีนู่น
โอ้
ในดงฝรั่ง
ครับดงฝรั่งมีทั่วทิพย์ทั่วแดนเลยเนาะพี่เนาะ
อ่าใช่
มีไผ่มีหยังแม่นเบิดแม่นทีของเฮาเบิดบ่ครับพี่
แม่แม่นู่นละไปยันดงมันพูนนู่นละ
อ๋อมาพี่ติดถนนดำเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ติดถนนดำ18 ไร่
เออ ในบ่อก็มีปลา
เอาไปเบิ่งครับพี่ปะ มาเทื่อมีผู้สนใจผู้ เขาอยากเห็นอยากกัน ได้ที่ของพี่นะครับมีบ่อปลาด้วยใช่ไหม
มี
ครับ
ปล่อย
โอ้
ปล่อย
บ่าวทัดกับประจักภาษาอีสานประจักภาษากลางแหละครับมื้อนี้ครับ
<laughs>
แต่ว่าพี่เพิ่นก็อยู่มา10 ปีแล้วเนาะพี่เนาะ
เออ
พอจะฟังรู้เรื่องอยู่เนาะ
รู้เรื่องรู้เรื่องไอ้นะ
ครับ อ่ะครับพี่น้องครับต่อนะครับเด้อ ตรงนี้เป็นอู้ยป่าไหม
เห็นไหม
มีสระน้ำนอกพอน้องพี่เนาะ
อ่า
มีสระด้วยโอ้สระใหญ่นะพี่น้องเนาะ
ห้อยขมเต็มบ่อเลยนี่เลี้ยงห้อยขมไว้ด้วยนี่
อืม ครับ
เวลาหน้าแล้งก็มี หอยให้ งมแกง
ครับผม